ครับวันนี้ก็มาติดโซล่าเซลล์นะครับ ชุดนอนสวนนะครับ ที่ทงไฮทงหน้านี่ลง นะครับ แผงโม่นะครับพาเซลล์กระแส2เท่านะครับ เพื่อลงแบตเตอรี่ระบบ 12 นะ ตัวนี้ 340 วัตต์นะครับ 340 วัตต์เป็นพนาครับผม อยู่ให้อยู่สวนนี่ก็ นะครับ ลงกันฝ้าให้พร้อมนี่ กันฝ้าเพิ่นเอามาทับไว้ นี่ครับ อันนี้จริงๆอ่ะท่าน ลูกค้าเพิ่นจะเอาไปติดตั้งเองนี่ก็คือมาติดตั้งให้เนาะอยู่บ่ไกลบ้านนะครับ อยู่ขามอำเภอหนึ่งนะครับ นี่สายใหญ่เลย สีตะแค แต่นี่เพิ่นเอาแบตไปใส่รถแนะนำให้เพิ่นเอาไปใส่รถนะครับ เหมือนรถผมน่ะพอ diff เจลน่ะถ้าแรงชาร์จบ่ถึง หรือว่าไฟมันน้อยอะแบตมันจะตายครับ แบตมันจะน็อก บูชรักษาแบตเตอรี่ก็ใช้ดีสำหรับตามที่ผมทดลองนะเดี๋ยวผมสิ มาลงคลิปมาทดลองให้เบิ่งตามที่ทดลองสิมาบอกว่าแบตตัวใด อันนี้คือมันสิเหมาะสมกับแบตเตอรี่น้ำนะครับ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ บูชรักษาแบตเตอรี่เนาะ ตามที่ทดสอบไปใส่กับพวกแบต diff เจลเนี่ยแบตตายแล้วบ่ค่อยขึ้นเพราะว่า แบต diff เจลใช้กระแสในการชาร์จที่สูงมากนะครับ ถ้าได้น็อกในยังไรชาร์จแล้วบ่ค่อยขึ้นแรงดันบ่ค่อยขึ้นเลยครับ แรงดันตกกระแสบ่ค่อยมาเลย แบตน้ำนะครับ บูชนี่เหมาะสำหรับแบตน้ำบูชที่ผมทำนี่3 ปี4 ปี5 ปีที่ลงไปในคลิปเนาะให้ดูกันก็คือ แบตน้ำรถยนต์เนี่ยเพิ่นทิ้งไว้จนแบบร้านเขาว่าแบตเสียแล้ว4 ปีนะครับมาบูตบ่พอ10 นาทีขึ้นเลย แต่มาใช้กับแบต diff เจล บ่ได้ผลปานใดครับบ่ได้ผลเท่าที่ควรเพราะว่า diff เจลใช้กระแสในการชาร์จที่สูงมากนะครับ อันนี้คืออินเวอร์เตอร์ขนาด 3,000 วัตต์แต่เป็น pure sine wave นะครับ pure sine wave 100%นะครับ จริงๆจะเอาไอ้ modify หรือไม่เพิ่นน่ะ3,000 วัตต์ด้วยกันแต่ว่า เอามาผิดโตเป็นระบบ 24 นะครับเอามาผิดตัวนะครับก็เลยลืม นี่บูชรักษาแบตเตอรี่ อันนี้ก็เปิดหลอดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟ นะครับ นี่เห็นไหม สองหลอดอันนี้สองหลอดสอดแจ้งหน้าบ้านพร้อม นี่นะครับนี่ นะครับ แล้วนี่ใส่พัดลมไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วเพิ่นก็จะชาร์จอหย่างในพวกเครื่องถังฉีดยา ชาร์จโทรศัพท์ วิทยุพัดลมแล้วก็ชาร์จพัดลมนี่พัดลมไอ้มีแผงพร้อมแต่ว่าแผงช่วงหน้าฝนแผงมันอาจสิบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นเปิดได้บ่โดนนะครับได้บ่โดนเพราะว่ามันชาร์จจากแสงแดดแผงมันน้อยเนาะก็ตัวนี้มันสิ ตามที่ผมลงคลิปไปเบิ่งแหละตอนนั้นเป็นโปรโมชั่นนี่มันสิชาร์จไฟฟ้าได้ด้วย ก็คือเอา สายไฟฟ้ามาเสียบกับไฟฟ้าโซล่าเซลล์นี่แปลงเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนี่ ปลั๊กไฟฟ้า AC บ้านเฮานี่แหละ นี่ครับ AC ก็คือไฟฟ้า 220 230 โวลต์ในไฟบ้านเรานั่นแหละ DC ก็คือระบบแบตเตอรี่ว่ากี่โวลต์ 12 24 48 72 96 ถึง 120 นะครับ หรือว่าเป็นระบบ high โวลต์เป็น300-400 โวลต์ไปพุ่นละไล่กันไป อันนี้ก็เป็นไฟฟ้านี่บอกว่าออกมากี่โวลต์ อันนี้ผมจะเร่ง boost ให้ดูนะเร่ง boost boost คือการป้องกันแบตเตอรี่น็อกแบตเตอรี่ตายแบตชาร์จไม่เข้า boost นะแต่ว่าทีมงานเขาใส่สายสลับมาก็เลยมาแก้นิดนึงนะครับ สลับสายมาเดี๋ยวผมจะ boost ให้ดูนะครับ ถ้า boost เนี่ยเข็มมันก็จะขึ้นนะ เดี๋ยว boost พอ boost เข็มก็จะขึ้นแล้วนะ สังเกตเข็มนะครับ ขึ้นมากระติกมันเพราะว่าแดดมันน้อยนะครับ ไฟก็จะพุ่งขึ้นมาเลย การ boost นะครับ นิ่งๆเลย นะครับ ถ้าเราเอา boost ลงไฟมันจะตกนี่เป็น boost รักษาแบตเตอรี่เนาะ สังเกตอันนี้เปิดพัดลมน้ำ ครับ อ้วนก็จะตกเลยใช่ไหมครับแบตก็จะลง อันนี้คือ boost เป็นแบบเหมือนให้บิดเนี่ยเพิ่นใส่ครับเพิ่นจะซื้อปั๊มน้ำ DC ปั๊มน้ำมันจะขึ้นเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นชาร์จแบบ auto นี่ชาร์จ auto นี่ เต็มแล้วก็ตัดนะครับ ไม่ได้ boost นะครับ เต็มแล้วก็ตัด นะครับ ถ้าเอา boost ลงแรงดันก็จะตกนะครับ คือเหมาะสมแหละตามที่ผมทดสอบหรือติดตั้งมาสิเหมาะสมกับแบตเตอรี่น้ำมากกว่า นะครับนี่ ตอนนี้ไม่มีแต่ถ้ามีแดดจะเห็นเลยเข็มก็จะวิ่งเลย คือ boost จะตรงกับตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือเป็น auto นะครับ เป็น auto นี่ ถ้าเราตัวนี้ลงก็ระบบชาร์จก็จะตัดไม่มีแสงผมมีแดด นะครับนี่ เป็น auto อันนี้ boost รักษาแบตเตอรี่สำหรับแบตน็อก แบตชาร์จไม่เข้าแบตตก มันเหมาะสำหรับแบตน้ำรถยนต์ ก็เลยให้เพิ่นสลับกันเอาแบตตัวดีไปใส่รถยนต์นะครับ เพราะว่ารถยนต์แรงชาร์จหลายนะครับกระแสไดชาร์จ จะสูงกระแสไดชาร์จอย่างรถผมเนี่ยกระแสไดชาร์จอยู่ที่90แอมป์ นะครับกระแส90แอมป์บางในรถก็4 ปีแล้วนะ แต่ว่าก็เก่าคึกเลยดอกนะครับ ว่าเนี่ย แต่ก่อนก็มาใส่รถยนต์แต่ก่อนจะเป็นแบตน้ำเนาะแต่ก่อนมันจะเป็นแบตน้ำ ตัวญี่ปุ่นนะครับ ตัวสีแดงๆไอ้ BCS หรืออะไรเนี่ย อันนี้ผมก็มาลองในรีบเจลก่อนที่เอามา ก่อนที่เอามา ขายท่านลูกค้าแหละก็มาทดลองก่อนตัวนี้4 ปี นี่ พอๆกับอินเวอร์เตอร์เลยแหละนะครับอันนี้ก็โดนน้ำโดนฝนมาหลายแล้ว อันนี้จนว่าแกะฝาเบิ้งนี่ครับนี่เห็นไหม มันจะเหมือนเติมน้ำกรดน้ำกลั่นได้ แต่ว่าเติมเข้าไปตายเลยนะครับ แรงดันตกเลยนะครับบ่เข้าเลยนะครับพอมันเป็นดีฟเจลนะครับ มันบ่แม่นแบตแห้งคือเขาจะมีน้ำยาเหมือนเป็นน้ำยานั่นแหละ เหมือน น้ำกรดน้ำกลั่นพอเขาเติมเข้าไปปุ๊บมันจะมีน้ำยาทำให้น้ำยาตัวนั้นเป็นเจลนะครับน้ำยาก่อตัว สารนี่แหละสาร ก่อตัวนี่แหละสาร ไอตัว acid นั่นแหละสาร acid จะก่อตัวเป็นเจลนะครับ สารเหมือนไอ เป็นน้ำเหมือนเป็นน้ำกรดนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นเฉพาะของมันไม่ใช่เราเอาเติมน้ำกลั่นน้ำกรดเข้าไปนะครับ ตายแล้วนะครับ ชาร์จบ่ได้นะผมตามที่ผมทดลองแล้วจะมีรูแต่ว่าไม่มีน้ำนะ นอกจากมีการชาร์จมีการระเหยจะเป็นไอขึ้นมาอยู่ แต่ว่ามันเป็นแบตเป็นเจลนะครับ เป็นเจล นะครับเพิ่นก็มาใส่ในรถยนต์เพิ่นนี่แหละ ล็อกเรียบร้อยแล้ว ตัวใหม่ เจ๊ มาเปิดฝากระโปรงให้หน่อยแป๊บนึง ให้เพิ่นเอามาใส่ในรถยนต์เวลา เพราะว่าในไดชาร์จแรงชาร์จมันจะสูง เปิดให้ก่อน นี่นะครับ แบตเจลขนาด 75 แอมป์นะครับ เพราะว่าแรงชาร์จนี่นะครับ นี่ คือเวลาเนี่ยเขาจะบอกกับการชาร์จต่อชั่วโมงก็อย่างน้อยก็ 20 แอมป์นะครับ ที่ผมบอกนี่ แรงชาร์จต้องใช้กระแส เพราะว่าในรถยนต์นี่ไดชาร์จกระแสสูงนะ แต่ของผมนี่ 90 แอมป์ DC ต่อชั่วโมง แต่ว่าของเพิ่นนี่จักแอมป์บ่ฮู้ ไดชาร์จก็พอกันแหละ อันนี้เครื่องจักพันบ่นี่
เครื่อง 2,800 ครับ
2,800 โอ้ บ่ต่างกันหลายครับ ของผมก็ ของผม 3,000 เครื่อง 3,000 ไดชาร์จอยู่ที่ 90 แอมป์นะครับ 90 แอมป์ เพราะฉะนั้นก็ เนี่ย คุณอาเพิ่นเคยไปแต่เที่ยหนึ่งเนาะ ตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะ
ผมครับ
อันนี้กำลังไปเอา
เออ
นะครับ ไปเอานี่เพิ่นก็อยู่ใกล้บ้านก็ลดให้เพิ่นนั่นก็มาติดตั้งให้นำ จริงๆ โปรนี่เนี่ยส่งทั่วประเทศ คือเพิ่นเอาไปติดตั้งเองพร้อม ก็แค่เสียบนะครับ เสียบอุปกรณ์ เสียบอุปกรณ์แล้วก็เสียบแผง แล้วก็ต่ออินเวอร์เตอร์เข้าไป แล้วก็เปิดใช้งาน แล้วหลอดไฟก็ต่อนี่เลยนี่นะครับ ต่อนี่เลยหลอดไฟบวกลบนะครับ เป็นไฟ DC ไอ้ขั้ว เขาเรียกว่าไร้ขั้วนะครับ ขั้วใดก็ติด หลอดที่ผมโยนให้เบิ่งอะเนาะ ที่โยนว่าที่ตกลงพื้นลงหยังแฮงๆ ที่ว่า อันนี้ทดสอบให้เบิ่งเลยความคงทนนะครับ นี่ไฟก็ขึ้นมาหลายแล้วนะครับ เอา เดี๋ยว สนใจก็โทรมาสอบถามได้ ข้อมูลพูดคุยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมก็ไล่ไปอันนี้ตามเพิ่น เอา โทรมาสอบถามที่เบอร์ 096-4975827 นะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0642713876 กันตภณโซล่าเซลล์ เอา ขอบคุณครับผม